นะครับวันนี้เราก็อยู่ใน ช่อง ฟิส ซิล โอเคพูดดีๆเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม sprunki ปลอมอันที่สอง ปรับเสียงเรียบร้อย แล้วผมก็จะมาเล่นของปลอมเป็นจริงนะครับมีสามอันเวอร์ชัน มันเริ่มจากอันนี้น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเลย เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เหมือนเดิมเลย โอลินกับแบรดดี้ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แต่ผมจะมาเล่นอย่างนี้โชว์ stage สาม เพลงเปลี่ยนไปแน่นอน บอกเลย มา ก็จะ เปลี่ยนไปหน่อยนะครับ นี่ นี่ดูเสียงนี่ ใหม่หมดเลยนะครับ Ready Ready นี่ นี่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  เริ่มดูเลย อันกับ รับไปกันนะมีโฆษณาตลอด
เมื่อซันกะอยากชวนมาเล่นเกม Catch You กันค่ะทุกคน โดยภายในแอปมีนาม
โฆษณาอีกแล้ว ก็แล้วเกิน ท่านผู้ชมได้ดูนะโฆษณาทั้งวัน นี่ นี่ท่านผู้ชมดู การ ฟันบอดกับการโหนด จะเป็นไอคอนเหมือนกัน เก็บ นี่หมดแล้วครับ จบจบไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมทุกท่าน